1 กิโลเมตรสุดท้ายแล้ว
นะฮะเข้าสู่ถนนเลียบหาดบางแสนแล้วนะครับ ยังเหลืออีก 2 โค้งครับพี่เจ้ยเข้าสู่โรงแรม
อ๋อ
S2 นะครับก็จะเป็นช่วง 1 กิโลเมตรสุดท้ายที่เป็นทางตรงยาวๆคีรินยังรักษา
โอเคค่ะ ค่ะ
gap เอาไว้ได้หรือเปล่าครับโอ้โหต้องเร่งแล้วครับคีรินต้องเร่งแล้วครับไม่ว่าจะเป็น booster ชุดไหนเอาออกมาให้หมดนะครับไกลโคเจนมีเท่าไหร่ขุดออกมา ATP มีเท่าไหร่ผลิตออกมาครับ productive ออกมาเลยนะฮะ
S2 แล้วค่ะ
ระยะห่างใกล้เข้ามานิดนึงแล้วครับพี่เจ้ย gap หนึ่ง
โค้งแล้ว
gap หนึ่งเอาทุกคน
โค้งแล้ว
ส่งหัวใจมาครับ
เร็ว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 
ตัดโค้งกันยังไงเอาแล้วครับคิริน ทั้งคู่กำลังเข้าสู่เส้นตรง สุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยนะครับ1 กิโลเมตรสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอ้โหนอกจากลุ้นได้เวลาสนามแล้วนี่ต้องลุ้นด้วยนะว่าคิรินจะทำสถิติประเทศไทยหรือเปล่านะครับพี่เจ้ยเหลือเวลาอีก3 นาทีครับสำหรับคิริน มาครับลุยกันเข้ามาฮะส่งกันเข้ามาเลยครับโอ้โห
นี่นั่งดูนี่ลุ้นมากเลยนะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยเหลือระยะทางสั้นมากแล้วแล้วก็
โอเคครับ
พี่เชื่อว่าถ้าตอนนี้เราเป็นจอนอะเราจะมีความรู้สึกว่าเราฮึกเหิมอะ
ฮึกเหิมพี่จอนนี้วิ่งไม่ดูหลังแล้วนะครับไม่เหลียวไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะแบบคอเคล็ดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วรู้สึกแข็งแรงขึ้นมาเลยนะ
โอ้โหเอาละครับเพื่อนๆที่ทางตรงบริเวณเส้นชัยจะได้ยินเสียงเราอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกคนครับอีกไม่เกิน2 นาทีนะครับจอนและคีรินนะครับจะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยแล้วนะครับตอนนี้คีรินจะเก็บ gap เข้ามายังไงนะฮะระยะห่างอยู่เราประมาณ30
เอาจริงค่ะ
เมตรเห็นจะได้ครับ
ช่วงนี้เป็นทางตรงแล้วนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่จริงๆถ้าเกิดนักวิ่งต้องการทำเวลาในช่วงท้ายสุดของเกมเนี่ยก็จะใช้ช่วงนี้แหละค่ะเข้ามาในการงัดไพ่ทุกใบเดี๋ยวเราดูกันค่ะตอนนี้เรายังคงส่งแรงใจให้กับคิรินตันติเวชอยู่นะคะในขณะเดียวกันจอห์นก็น่าชื่นชมจริงๆเพราะถ้าใครเห็นในช่วงที่เขาแซงมาในโค้งนั้น
ครับพี่ ใช่ครับ
เราจะพบว่าเกิดขึ้นภายในเวลาวินาทีไม่แค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นเอง
ตัดสินใจแบบต้องอัดจริงๆเพราะว่าการอัดตรงนั้นเนี่ยต้องวิ่งอีกเต็มที่อีก2
ใช่ค่ะ
กิโลเมตรซึ่งแน่นอนว่าเกมเปิดแบบนี้นี่คิรินเนี่ยต้องตอบคำถามไม่ได้แล้วว่าจะเอายังไงกับจอห์นดีนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจของจอห์นมากเลยนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเขามีทั้งผ่อนนะคะแล้วเขาก็มีทั้งแซงมาโดยตลอดจนเรามีความรู้สึกว่า ดูเหมือนจอห์นจะใช้พลังงานเยอะพอสมควรสำหรับการที่จะต้องวิ่งตามคีรินในช่วงหนึ่งเลย
ครับ500 เมตรสุดท้ายแล้วครับ 500 เมตรสุดท้ายเท่านั้นนะครับเรามาดูกันครับว่าจอห์นเอมรูรี่นะฮะจะรักษาสถานะไปได้เรื่อยๆยาวๆหรือเปล่าแล้วก็คิริน
ค่ะ
จะอัดเข้ามายังไงไพ่ใบสุดท้ายมีต้องทิ้งแล้วนะคิรินนะไม่งั้นนี่เดี๋ยวจะเหนื่อยนะครับ เอาละฮะคิรินอัดเข้าไปครับคิรินอัดเข้าไป
อัดไม่เหลือนะคะ
โอ้โห มาถึงป้าย400 เมตรสุดท้ายแล้วครับเอาละฮะคิรินตันติเวชและจอห์นนะครับ2คนนี้ครับ ท่านผู้ชมที่อยู่หน้าเส้นนะครับส่งเสียงเฮขึ้นมาดังๆหน่อยนะฮะ
ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะจริงๆตอนนี้คีรินก็ตีตื้นขึ้นมาจากเมื่อสักครู่นะคะอาจจะด้วยแรงเชียร์ของหลายๆคนที่ส่งอยู่ในขณะนี้ค่ะ
มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โหจอห์นก้าวได้ยาวจริงๆครับ
ส่วนจอนนั้นเหมือนจะกระโดดแล้วนะคะตอนนี้
เอาละครับ
เอาละค่ะ
สั่งอย่างเดียวที่จะหยุดจอห์นนะโอเคโบกมือทักทายเพื่อนแล้วฮะจอห์น
จอห์นบอกว่าอยากจะทำสนามนี้ที่ 29 นาที ตอนนี้ 29 นาที 12 วินาทีนะคะ
ครับ โอเคแล้วฮะมาแล้วครับ
แต่ก็ไม่ต่างจาก
ปรบมือกันดังๆนะฮะต้อนรับหน่อยนะครับจอห์นเอ็มรูรี่ครับจากทีมคอรันนิ่งนะฮะโอ้โหมาถึงทางตรงแบบหล่อๆเลยครับ
โอ้
ยินดีด้วยนะครับจอห์นมาแล้วครับเพื่อนๆ
ว่าที่แชมป์ของเรามาแล้ว ยินดีกับจอห์นเอมบรูรี่ค่ะ
ลำดับหนึ่งของสนามนะครับจอห์นเอ็มรูรี่ครับไปแล้วครับที่หนึ่งครับแล้วเรามาลุ้นต่อเลยครับคีรินตันติเวชเหลืออีก10 วินาทีเท่านั้นนะครับต้องวิ่งให้ถึงเส้นชัยนะครับคีรินตันติเวชครับเพื่อนๆส่งหัวใจมาเร็ว
ใช่แล้ว เขาก็ห่างกันเป็นวินาทีจริงๆ
เอาเลยครับ 3 2 1 โอ้โห29 นาที 48 หรือเปล่าครับต้องมาลุ้นกันสุดๆเลยนะครับเนี่ย
ค่ะอันนี้เวลาอย่างไม่เป็นทางการควรจะอยู่ที่ประมาณนี้ค่ะ48 49 นะคะแต่พี่
โอ้โหคีรินตันติเวช
เชื่อมากเลยว่าวันนี้คิรินทำดีที่สุดและทำเต็มที่ในแบบของเขาค่ะ แล้วพวกเราก็เห็นนะ
ใช่ครับ
ว่า เขาทำได้ดีจริงๆ
ครับก่อนท่านที่กันเข้าไปยินดีกับคีรินคนแรกเมื่อกี้ก็จะเป็น มิสเตอร์ลาลี่นะครับซึ่งเป็นกลุ่มของเทคนิคของสนามของเราด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ยมีความสุข
โอ้โห บีบหัวใจมากๆพี่เจ้ยบีบหัวใจจริงๆนะครับแล้วก็ยินดีกับคีรินด้วยนะครับลองมาลุ้นกันแล้วล่ะและบีบหัวใจพวกเราที่เป็นผู้ชมมากกว่าว่า
ค่ะ ใช่แล้ว
คีรินจะทำลายสถิติสนามหรือเปล่าและทำลายสถิติของประเทศไทยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเดิมพันครั้งนี้คือ1 ล้านบาทจากสมาคมกีฬากีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ที่สำคัญพี่จะบอกว่าถ้าใครดูเกมมาตลอดตั้งแต่ต้นจะพบว่าสองคนนี้แหละที่เขาขับเคี่ยวกันนะคะหลังจากที่หลุดกลุ่มนำซึ่งประกอบด้วย 4-5 คนไปแล้วเหลือกันอยู่2คนเนี่ยหลังจากนั้นมันเป็นเกมของเขาจริงๆ
ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับพี่จอนของเรานะฮะแล้วก็พี่คิรินเรานะครับ
จอนนี่ไว้ลายจริงๆเลยนะคะ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับโอ้โห
แต่พี่มั่นใจว่าแม้แต่จอนเองก็ต้องมองว่าคิรินเป็นคู่แข่งที่น่ากลัว